สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีดีบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เราเอาไพ่ดีๆไพ่สวยๆมาเป็นไพ่สำรับใหม่นั่นเองนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเรารู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อฤาษี108พระองค์อยากจะมาสื่อสารกับทุกคนนั่นเองนะคะนี่คือวันดีค่ำคืนดีคืนนี้นั่นเองนะคะทุกคนองค์พ่อฤาษี108พระองค์ท่านอยากจะสื่อสารท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณณช่วงเวลานี้ค่ำคืนนี้ค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะนี่คือขององค์พ่อนะคะฤาษี108พระองค์นะคะที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธานุภาพกำลังส่งข้อความนี้มาสู่คุณดวงจิตดวงนี้นะคะมาสู่คุณนั่นเองนะคะขออนุญาตค่ะท่านอยากจะสื่อสารหรือบอกอะไรกับคุณณช่วงเวลานี้คะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้อันนี้เป็นไพ่ใบใหม่นะคะการเดินทางครั้งใหม่ทุกคนทุกคน ที่ of Wands นะคะโอกาสเมืองใหม่ของคุณคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆบางคนกำลังไปดูที่ทางนะคะสถานที่ต่างๆที่จะสร้างอาคารบ้านเรือนหรือว่าจะสร้างโรงงานเป็นโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานแต่ไม่ใช่งานแรกนะ สาธุ สาธุสาธุนะคะ33ทุกคน33นี่คือสาธุสาธุนี่คือเลข3กับเลข3นะคะงานธุรกิจการงานเป็นงานที่3ความเจริญรุ่งเรืองงาน1ของคุณเจริญอยู่แล้วงาน2ของคุณมั่นคงอยู่แล้วอาจจะเป็นงานที่3แต่ถ้าไม่ใช่งานอาจจะเป็น คุณกำลังมองหาที่ทางขายที่ขายทางหรือว่าซื้อที่ซื้อทางเพื่อที่จะปลูกบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านเมืองใหม่ของคุณนั่นเองนะคะแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานี่คือ3ถ้วยค่ะความสุขที่คุณจะได้รับนับจากนี้นี่คือองค์พ่อฤาษี108พระองค์ส่งตรงมาหาคุณคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านเท่านั้นถึงจะได้เห็นคลิปนี้นะคะต่อให้คุณอยากรู้จักท่านคุณก็ไม่รู้จักถ้าไม่ได้มีบุญสัมพันธ์ถ้าคลิปนี้ไม่ได้เด้งไปหาคุณแสดงว่าจิตของคุณและท่านยังไม่ติดกันนั่นเองนะคะยังไม่สื่อ ถึงกันนั่นเองนะคะนับจากนี้เวลานี้ท่านอยากบอกอะไรท่านมองเห็นอะไรในตัวคุณท่านถึงอยากจะมาสื่อให้คุณได้รับรู้ว่าคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองในเรื่องหน้าที่การงานหรือที่ทางที่คุณจะขยับขยายที่คุณจะซื้อคุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนทุกคนเชื่อไหมเราเชื่อเราเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่เราอ่ะไม่กล้าหยิบขึ้นมาเขากระเด็นออกมาแล้วแต่ว่าเราอ่ะไม่กล้าหยิบขึ้นมาเพราะทุกคนไม่เห็นใช่ไหมเราก็เลยไม่หยิบขึ้นมานี่คือเพจ นะคะ Page of Pentacles นับจากนี้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะมองเห็นช่องทางทำด้านหาเงินของคุณได้เก่งมากขึ้นแต่คุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนั่นเองนะคะช่องทางใหม่ๆคุณจะเห็นโอกาสหรือช่องทางหาเงินใหม่ๆสำหรับคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับท่านกำลังมาชี้ช่องทางทางด้านนะคะการเงินการงานสำหรับคุณโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานของคุณกำลังจะได้รับนั่นเองนะคะธุรกิจใหม่ๆของคุณคุณจะมองเห็นโอกาสนะคะช่องทางใหม่ๆต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีความสุขในทุกๆวันทุกๆวันณค่ำคืนนี้นะคะให้คุณได้รับโอกาสนี้โอกาสที่สวยงามความสุขครั้งใหม่ความรักครั้งใหม่ถ้าใครปรารถนาจะมีรักคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่แต่ถ้าคุณกำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่นะคะตอนนี้ความรักของคุณกำลังเป็นสีชมพูหรือเปล่าคะนะคะแต่ถ้าคนมีครอบครัวครอบครัวของคุณดูจะมีความสุขมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยใช่หรือไม่นะคะเพราะขึ้นหนึ่งถ้วยนี่คือของขวัญจากองค์ฤาษี108พระองค์นั่นเองนะคะที่ท่านมาส่งบอกว่านับจากนี้คุณเตรียมตัวรับความสุขใหม่ๆชีวิตความสุขครั้งใหม่ในชีวิตครอบครัวคุณได้เลยค่ะนี่คือสิ่งที่ท่านมามอบให้คุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะอะไรคะอะไรคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่ Obstacle การเงินของคุณคุณจะได้ทำเซ็นสัญญาคุณจะมีการเซ็นสัญญาขายที่ขายทางหรือซื้อที่ซื้อทางก็ไม่รู้คุณดูสาธุใครจะซื้อที่ซื้อทางทำโรงงานหรือโปรเจกต์ต่างๆนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอ้ my god สาธุสาธุที่ออกมาเลยนั่นเองนะคะนี่คือ T Obstacle นะคะการเซ็นสัญญาในเรื่องบางเรื่องธุรกิจค้าขายในการค้าธุรกิจค้าขายหรือการค้าที่ดินนะคะหรืออะไรต่างๆที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้คุณทำมาค้าขายอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จและได้กำไรเป็นกอบเป็นกำได้กำไรมากกว่าคู่ค้าคู่อื่นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่องค์พ่อฤาษีมาประทานให้คุณสิ่งที่ท่านมองเห็นคุณคือคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นและกล้าพัฒนาตัวเองกล้าก้าวออกมาจากจุดที่บางคนไม่กล้าก้าวออกมาแต่คุณมีความกล้านั่นเองนะคะนับจากนี้สิ่งที่คุณปรารถนาผลงานหรือโปรเจกต์ต่างๆที่คุณลงมือทำคุณกำลังจะได้รับผลกำไรหมายถึงว่าโปรเจกต์นั้น ถึงคำว่าสิ้นสุดหรือว่า finish เตรียมตอบรับเตรียมเซ็นสัญญาได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นครอบครัว ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข ความสุขในรอบหลายๆปี คุณอาจจะซื้อบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่ หรือทำเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับเซ็นสัญญานะคะ ธุรกิจการงานใหม่ๆ ความสุขของคุณบางคนจะได้แต่งงานด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะมันขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วยแล้วก็ The Lover เจอคู่ที่ใช่ คู่ที่เหมาะสม คู่ที่เป็นคู่ soulmate ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เจอ เดี๋ยวคุณจะได้เจอสิ่งที่คุณปรารถนา คุณไปไอโทสพระแม่ คุณเป็นไอโทสคุณไปไอโทสพระแม่รัศมีมาหรือยังคะ ถ้าคุณไปไอโทสพระแม่รัศมี หรือว่าพระศิวะ หรือว่าพระพรหม พระพรหมก็ขอความรักได้นะคะ บางคนถามว่าขนมปังโดนัท อันนั้นเป็นแบรนด์ของเขานะคะ ทุกคน โดนัทแบบไหนก็ได้ค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ท่านอยากจะสื่ออะไรกับคุณอีกคะ นับจากนี้คุณจะเติมเต็มความสุขให้กับคนอื่น และเติมเต็มความสุขให้กับนะคะ ตัวเองได้แล้ว นั่นเองคุณกอดตัวเองเป็นแล้ว คุณรักตัวเองเป็นแล้ว สิ่งที่ท่านมองเห็นท่านก็เลยจะมามอบความสุขให้กับคุณ ท่านเป็นผู้มีวิชาอาคมมากๆเลยนะคะ ต่อค่ะ สามดาบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สามดาบเลยคะ คนที่เคยเจอเรื่องอกหักมา สามดาบก็คือสามดาบสิคะ จะไปกลัวอะไรนะคะ คนใหม่ดีกว่าคนเก่าค่ะ คิดแบบนี้นะคะ แฟนที่ดีคือแฟนคนใหม่ ถ้าเราจะมีคนใหม่ คนที่หนึ่ง เราก็ต้องไม่ต้องไปสนใจนั่นเองค่ะ คิดแค่นี้นะคะ ถ้าเรื่องความรักนะคะ ถ้าใครอกหักเรื่องความรักมาค่ะ เจ็บปวดกับความรัก ลองเปิดใจนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่เข้ามาหาคุณลองเปิดใจดีๆนะคะ สำหรับคนที่ไม่เปิดใจเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Ace of Pentacles ขอบคุณค่ะ คุณจะมีโชค ท่านจะมามอบโชคครั้งใหญ่ให้คุณ นี่คือหนึ่งเหรียญ โชคบนท้องฟ้า นี่คือองค์ปู่ฤาษี108พระองค์ ท่านกำลังจะมอบโชค มอบเหรียญให้กับคุณนั่นเอง โชคลาภทางด้านการเงิน นั่นเองนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือโชคลาภนะคะ คุณอยากเกิดนะคะ โชคลาภ ความสุข ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านปรารถนาจะมอบให้คุณในวันนี้ที่ท่านส่งมาถึงคุณ เพราะท่านมองเห็นว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนขยันหมั่นเพียรนะคะ ไม่ใช่อยู่นิ่งๆเฉยๆ และคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งที่คุณอกหักหรืออะไรมาปล่อยวางค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตใหม่ๆ คุณเตรียมรับความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ทั้งครอบครัวไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ ครอบครัวของคุณก็จะกลับมีความสุขนี่คือ Knight of Cup ค่ะ Knight of Cup คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขมากล้นเหลือ ความเป็นมหาเศรษฐี แต่ยังไม่ใช่อภิมหาเศรษฐีนั่นเอง อภิมหาเศรษฐีก็คือ 10 ถ้วยนั่นเองนะคะ นี่คือคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนานะคะ ก็เหมือนคุณเป็นเจ้าชาย แต่ยังไม่ได้เป็นพระราชานั่นเองนะคะ นี่คือ การงานของคุณนับจากนี้ท่านจะมามอบโชค มอบลาภมอบความสุขให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นั่นเองนะคะ คุณจะมีเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวนะคะ ที่สามารถมีน้องได้มีเบบีได้ คุณจะมีเบบีแต่ถ้าเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุข คุณจะได้เฉลิมฉลอง เพราะว่าคุณจะได้โชคลาภครั้งใหญ่ แล้วก็เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลี้ยงทั้งหมู่บ้านได้เลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เลี้ยงทั้งหมู่บ้านได้เลยนั่นเองนะคะ จัดงานครั้งใหญ่เลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god สาธุ สาธุ นับจากนี้นะคะ นี่คือคุณจะได้รับความยุติธรรม six นะคะ นี่คือ six of Pentacles การเงินนะคะ นับจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงิน ถ้าคุณปรารถนาเงิน คุณก็จะได้เงินนะคะ แล้วถ้ามีใครมาขอหยิบยืม เรื่องการเงินคุณ คุณอย่าให้หยิบยืมนะคะ ถ้าจะให้หยิบยืมก็คิดทบทวนให้ดีก่อน นั่นเองนะคะ นี่คือ Six of Pentacles 6 เหรียญนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีทางขัดสนค่ะ เพราะอะไรคะ คุณจะได้รับผลประโยชน์เนี่ยค่ะ ผลประโยชน์จากนะคะ หุ้นส่วนของคุณ ถ้าคุณทำมาค้าขายทำธุรกิจนะคะ คุณจะได้รับผลประโยชน์มากกว่าคู่ค้าหรือหุ้นส่วนของคุณนั่นเองนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับโชคลาภเงินทองครั้งนี้ที่ถ้าคุณศรัทธาหรือว่ามีจิตบุญสัมพันธ์กับองค์พระฤาษี108 พระองค์ ที่มีฤทธานุภาพ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณ 70% อีก 30% คุณจะต้องลงมือทำ เพราะฉะนั้นแม้โชคจะเข้าข้างคุณขนาดไหน คุณไม่ลงมือทำ สิ่งนั้นก็เป็นแค่ไพ่ที่แม่หมออ่านไปธรรมดาเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากบอกอะไรคะ โอ้ my god ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ สาธุ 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 นะคะ six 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 กับ six นี่คือ six of cup คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง จะมีคนมายื่น ถ้าคุณเคยอกหักเคยเสียใจ จะมีคนมามอบความสุขมาบอกรักคุณมาแอบชอบคุณ เราบอกเลยว่าใครมาเจอคลิปนี้ถ้าคุณเป็นคนโสด จะมีคนมาแอบชอบพึงพอใจคุณเป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นรักต่างวัยเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นระบายไล่เลี่ยกัน หรืออยู่ในสถานที่ทำงานนั่นแหละค่ะ แล้วคุณจะได้แต่งงาน แต่งงานแน่นอนค่ะ เขาจะมาบอกชอบคุณ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นคนที่มีครอบครัว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ลูกของคุณจะสร้างความสุขให้คุณอีกครั้ง แต่ถ้าบางคนนะคะ ลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืนคุณ เพราะว่านี่คือ Six of Pentacles แล้วนี่คือ Six of Cups นั่นเองนะคะ ทุกคน ความสุขจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง ความอ่อม ความยมจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ นี่คือนะคะ สารลับจากองค์พ่อพระฤาษี108 พระองค์ที่ส่งตรงมาถึงคุณ ณ ค่ำคืนนี้ ค่ำคืนดีๆนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้วใช่ไหมคะ ต่อค่ะ สี่ดาบนะคะ สี่ดาบ สามดาบ สี่ดาบ สามดาบ สี่ดาบ เย็นให้พอค่ะ เรื่องบางเรื่องปล่อยวางค่ะ เรื่องบางเรื่องปล่อยวาง สี่ดาบไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะ หมายถึงว่าการปล่อยวาง ปล่อยตัวชิวๆนะคะ ปล่อยตัวชิวๆแล้วก็ปล่อยผ่าน เขาเรียกว่าปล่อยผ่านนะคะ ปล่อยผ่านนั่นเอง แป๊บนึงนะคะ แม่หมอปรับ โอเค นะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเค นะคะ เขาเรียกว่าปล่อยผ่าน แล้วทำตัวให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ ให้คุณค่าและเหมาะสมคู่ควรกับสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับจากองค์พ่อฤาษีนั่นเองค่ะ แล้วท่านอยากจะมอบอะไรอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ อย่ายึดติดในเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานบางเรื่องมันมีทางออกเสมอ ก้าวไม้เท้า บางคนเป็นคนยึดติดในเรื่องการงาน คิดว่าอุ้ยตัวเองแบบไม่อยากออกจากงานนี้เลย ออกไปแล้วจะเจองานใหม่ที่ดีกว่าหรือเปล่า ไม่แน่นะคะ การที่คุณออกมาจากงานเก่า มันจะเจอสิ่งที่ดีกว่า เพื่อนร่วมงานที่ใหม่ๆอาจจะดีกว่าที่ทำงานเก่า ไม่มี toxic นะคะ งานใหม่อาจจะดีกว่างานเก่าก็ได้ แค่ไม่ต้องยึดติดนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับก้าวไม้เท้าค่ะ คุณยึดติดในเรื่องการงานนะคะ บางทีคุณก็เครียดกับเรื่องการงานปล่อยวางค่ะ แล้วคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆที่แม่หมอบอก บางทีงานใหม่อาจจะดีกว่าสถานที่ทำงานเก่าๆ โอกาสใหม่ๆ น้ำบ่อใหม่ ยังน้ำบ่อใหม่อาจจะดีกว่าน้ำบ่อเก่าก็ได้นั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ มันก็ต้องมีชีวิตคนเรา มันก็ต้องเจออุปสรรคปัญหา มีขึ้นก็ต้องมีลง มีลงก็ต้องมีขึ้น โปรดมองเห็นปัญหาให้เป็นปัญญา แล้วจะได้คำตอบนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ คุณจะกังวลอะไรไปเล่านี่คืออะไรคะ นี่คือ Four นะคะ Four of Wands นะคะ เมื่อคุณไม่ยึดติดบางคนจะได้มีโอกาสใหม่ๆ คุณปล่อยวางแล้วคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์บ้านของคุณนะคะ ครอบครัวของคุณถ้าใครเป็นคนมีครอบครัว แม้งานของคุณจะมีปัญหา แต่เรื่องบ้านของคุณจะมีความสุขถ้าคุณยิ่งปล่อยวาง อย่าเอางานนะคะ อย่าเอางานนะคะ เข้ามาในบ้าน ความในอย่าออกความนอกอย่าเข้า แล้วครอบครัวคุณนับจากนี้เมื่อคุณเห็นคลิปนี้คุณจะปล่อยวางได้ แล้วคุณเติมเต็มความสุขให้ตัวเองให้กับครอบครัวนะคะ แล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง เพราะนี่คือบ้านหลังใหญ่ครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางในเรื่องการงานนั่นเองนะคะ สภาวะจิตใจก็เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางในเรื่องการงานนี่คืออะไรคะ Page of Wands ธุรกิจการงานของคุณมันอาจจะเหนื่อยเหนื่อยหนักเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าคุณปล่อยวางได้นะคะ รู้จักว่าเอ้ย วันนี้ทำงานแค่นี้นะ แล้วก็ไม่ต้องไป เปรียบเทียบกับใครว่าคนนั้นทำงานหนักคนนี้ทำงานหนักปล่อยวางค่ะนะคะ แล้วทำงานในหน้าที่ของตน แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยแล้วลองมองมุมกลับนะคะ ลองมองมุมกลับปล่อยวางบ้างก็ได้ ไม่ต้องยึดติด เมื่อคุณไม่ยึดติด สิ่งนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นี่ในเรื่องการงานจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ความสุขนะคะ ความยั่งยืนในการงาน คุณไม่ต้องกังวลว่าการงานของคุณจะไม่ยั่งยืนนะคะ เพราะมันขึ้นนะคะ 4 ไม้เท้า และก็1ไม้เท้า เอ้ย แล้วก็เด็กถือไม้เท้า ความเจริญรุ่งเรืองในด้านการงานของคุณมั่นคงและยั่งยืน ไม่ยั่งยืนได้ไงคะ เนี่ยค่ะ โอกาสของคุณคือ3ไม้เท้า 3ไม้เท้าคือคุณมีที่มีทาง มีเงินซื้อที่ซื้อทาง เตรียมตัวเฉลิมฉลอง เนี่ยค่ะ ไม่เจริญได้ไงคะ โอกาสข้างหน้าของคุณต่อค่ะ The Devil ระวังเรื่องความรัก ความรักนะคะ เรื่องระวังคนมาหลอกนะคะ ระวังเรื่องคนมาหลอก คุณเป็นคนระแวงอยู่แล้วนะคะ ความรักอย่าเชื่อใจใครง่ายนะคะ มีคนมามอบมาแอบรักก็นะคะ คุยกันไปก่อน อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ความลุ่มหลง ความเมาเมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระวังได้แต่อย่าระแวงนั่นเองนะคะ The Devil ออกมาบอกเรื่องความรักนะคะ เขาเข้ามาบางทีเขาเห็นเราเงาเงา เขาเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยได้แต่ว่าอย่าเพิ่งให้ใจเขาเต็มร้อยนั่นเองนะคะ ถ้าให้ใจเต็มร้อยแล้วอ่ะ คุณจะเสียใจหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าไพ่ยังไม่บอก แต่บอกไว้ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ เท่านั้นเองค่ะ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาขอความรักกับคุณ ก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ไหน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนื่องจากมันเป็นไพ่ใหม่นะคะทุกคนเพิ่งได้มาวันนี้เราก็เปิดวันนี้เลยนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือ Knight of Pentacles นะคะมุ่งพัฒนาตัวเองมุ่งหาเงินถ้าคุณ no สน no care ความรักนะคะคุณก็หาเงินเลยค่ะนะคะเพราะ Knight of Pentacles การเงินของคุณจะโดดเด่นมากๆนะคะไม่ว่าคุณจะนำเงินไปลงทุนธุรกิจอะไรแต่ถ้าเอาเงินไปให้คนรักหรือคนที่มาตีสนิทคุณมาเพื่อจะหวังปอกลอกคุณมาเพื่อว่าอุ๊ยเห็นคุณมั่งคั่งร่ำรวยเห็นคุณมีโชคมีวาสนามีตำแหน่งการงานหน้าที่ที่ดีก็อยากจะเข้ามานะคะฉกฉวยโอกาสกับคุณคุณก็ให้คิดทบทวนรู้หน้าไม่รู้ใจบางคนเข้ามาหาเรานะคะเขาอาจจะพกมีดไว้ข้างหลังเราก็ได้นั่นเองนะคะมีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองเมื่อไหร่ที่เรามีสติ อยู่กับตัวเองอ่ะเราจะไม่โดนหลอกนั่นเองนะคะให้เชื่อใจตัวเองให้มากที่สุดใจตัวเองนั่นแหละค่ะต่อค่ะ ทุกคนคุณไม่มีคำว่า นะคะการเงินคุณจะไม่ติดขัดหรอกค่ะนะคะเพราะว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะคะบางคนกังวลเรื่องการเงินว่าจะมีการติดขัดนะคะคุณจะ balance ได้นั่นเองนะคะช่วงนี้ระยะเวลานี้นับจากนี้ไปนะคะการเงินคุณไม่ติดขัดหรอกค่ะเพราะว่าคุณเป็นนักวางแผนในด้านการเงินอยู่แล้วรายรับรายจ่ายอยู่แล้วนั่นเองนะคะและยังไงต่อคะสิ่งที่องค์พ่อปู่ฤาษี108พระองค์อยากจะบอกมอบให้คุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือนะคะ Page of Cup นะคะเชื่อนะคะคุณจะมีความสุขอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนอย่ารอให้คนอื่นมาเติมเต็มชีวิตคุณคุณจงเติมเต็มชีวิตให้กับตัวเองนั่นเองนะคะอย่ารอให้คนอื่นมาเติมเต็มให้กับชีวิตคุณคุณจงเติมเต็มให้กับตัวเองแล้วเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองให้มากพอนะคะคุณเป็นลูกรักขององค์ปู่ฤาษี108พระองค์นั่นเองนะคะเพราะปู่ฤาษี108พระองค์เป็นใครคะเป็นผู้ที่มีฤทธาวิชาแก่กล้ามากๆอยู่ในนะคะยอดพระกันไตรปิฎกนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเข้าใจศึกษาตัวเองให้นะคะให้เข้าใจตัวเองก่อนที่จะเข้าใจคนอื่นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นี่คือ The High Priestess คุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณมีความสวยความสง่าอยู่ในตัวอยู่แล้วความพราวอยู่ในตัวอยู่แล้วคุณเป็นคนมั่นคุณเป็นคนที่ถือมั่นยึดมั่นในตัวเองนะคะแล้วที่จริงและที่สำคัญคุณไม่มีทางที่นะคะจะขัดสนเรื่องการเงินหรอกค่ะเพราะคุณจะมีดวงผู้ชายอุปถัมภ์นั่นเองนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเงินของคุณจะเข้ามาเรื่อยๆเพราะคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอคุณเป็นนัก ชอบสังถ้าเขาเรียกว่านักสังคมสงเคราะห์ในหมู่บ้านนั่นเอง นักสังคมสงเคราะห์ในครอบครัวนั่นเอง นี่แหละค่ะตัวตนของคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นนักสังคมสงเคราะห์ในครอบครัวคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god สาธุสาธุนับจากนี้นะคะ ความสุขของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย King of Pentacles จากเด็กนะคะ จากก้าวกระโดดจากคุณเป็นคนหาเงินแล้วคุณก็จากเด็กนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญเป็นราชาถือเหรียญถ้าคุณเป็นผู้ชายนับจากนี้ ความมั่งคั่งร่ำรวยธุรกิจการงานของคุณจะเฟื่องฟูมากๆเลย แต่ให้ระวังเรื่องความรักเท่านั้นค่ะ อย่าเปย์ผู้หญิงเยอะ ถ้ามั่งคั่งร่ำรวยคุณมีโชคมีวาสนา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อย่าเปย์คนอื่น เปย์ครอบครัว สังคมสงเคราะห์ให้กับครอบครัวของคุณให้กินอิ่มกินเต็มก่อนนั่นเองนะคะ ค่อยไปส่งสังคมสงเคราะห์ให้กับหมู่บ้านหรือว่าชาวบ้านนั่นเองนะคะ อย่าเป็นนักประชาสังคมสงเคราะห์ทั่วราชอาณาจักรนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ นี่คือคิงถือเหรียญธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ คุณวางแผนทำอะไร คุณก็ได้รับเงินได้รับทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแล้วถ้าคุณยังโสดนะคะ คุณจะเจอผู้หญิงที่สวยเซ็กเอฟเพียวพาวเสน่ห์เหลือล้น คุณเป็นคนไม่เจ้าชู้ถ้าผู้ชายนะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่คุณอ่ะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมทางด้านนะคะจริตจะก้านในเรื่องความรักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะคุณจะเป็นผู้หญิงที่โอ้โหมีเสน่ห์แม้ไม่ได้ทำอะไรคุณก็มีเสน่ห์นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god Oh my สาธุขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นี่คืออะไรคะนี่คือคิงถือดาบ นะคะคิงถือดาบราชา ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะมากไปด้วยบารมีนะคะ ความสำเร็จทางด้านการงาน ธุรกิจการงานการเงินบารมีของคุณบางคนนะคะ ไม่เคยเจอรักเลย มุ่งแต่ทำงานแต่ถ้าคนมีครอบครัว สามีของคุณจะนำพาโชคลาภการเงินมาสู่คุณ เงินจะหลั่งไหลเข้ามา นั่นเองธุรกิจการงานของคุณนะคะ หรือถ้าคุณอยากซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้าน ซื้ออะไรก็ตามแต่นับจากนี้คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้เมื่อไหร่แสดงว่าองค์ปู่ฤาษีต้องการจะมอบนะคะ สมบัติที่ท่านส่งให้คุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้ว ขอสักใบได้ไหมคะ ลุ้นนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสาธุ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 นะคะทุกคนค่ะ Oh my god Oh my god ฉันอยากจะกรี๊ดนะคะทุกคนคุณเกิดมาคู่กัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นี่คือราชินีถือเหรียญคุณเป็นผู้หญิงสวยเลิศเลิศเชิดเชิดนะคะ เป็นผู้หญิงที่ถ้าคนไหนเข้ามาหาคุณแล้วไม่มีเงินเท่าคุณทำงานไม่เก่ง บารมีไม่พอสำหรับคุณ คุณจะไม่เลือกผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นจะต้องหล่อ perfect มีเงินมีครบสมบูรณ์แบบมี <laughs> อย่าว่าแม่หมอนะคะทุกคน <laughs> อย่าว่าแม่หมอ แม่หมอก็เป็นค่ะทุกคน แม่หมอก็เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคนไหนไม่มีศักยภาพจะเลี้ยงครอบครัวคุณได้ จะเลี้ยงคุณได้ คุณไม่เอาผู้ชายมาคนนั้นมายึดติดมาเป็นสามีคุณแน่นอนค่ะ แต่ถ้าผู้ชายนะคะ ผู้ชายไม่ได้ยึดติดนะคะ ผู้ชายจะเจอผู้หญิงที่แบบ ยังไงก็ได้ เพราะว่าเขามีฐานะดีอยู่แล้ว ผู้หญิงเนี่ยคุณจะเลือกผู้ชายที่มีบารมี มีทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะเชิดหน้าชูตา และที่สำคัญต้องรวยกว่าคุณเท่านั้น ถ้าไม่รวยกว่าคุณ คุณจะไม่เอาเป็นสามีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะขึ้นราชินีถือเหรียญ เพราะขึ้นราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคน ความสุขนะคะ คุณเป็นนักธุรกิจไม่ว่าคุณทำอะไรนะคะ คุณจะวางแผนการเงินรอบคอบอย่างยิ่ง คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณมีราคาในตัวเอง คุณมี value ในตัวเอง ไม่ว่าตอนนี้คุณทำธุรกิจอะไร ธุรกิจนั้นก็จะประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะเจอคู่ที่คู่ควร คุณจะได้แต่งงาน บางคนจะได้สร้างบ้านใหม่ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ สร้างบ้านโอกาสใหม่ๆ เตรียมตัวเฉลิมฉลอง นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องความรักให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ บางคนเลิกลากันมาแล้ว แต่คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ ผู้หญิงคุณจะได้เจอคนที่ใช่ เราจะวางไว้ตรงไหน นั่นแหละค่ะ คือประเด็น <laughs> นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีแต่ไพ่ดีๆ นั่นเองนะคะ ทำไงดีทุกคนนะคะ นี่คือนะคะ แล้วผู้ชายจะมีมากบารมีนะคะ คุณผู้ชายจะมากบารมี ได้ขึ้นตำแหน่งถ้าเป็นราชการนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประดับยศสูงสุดเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้นี่คือสารจากองค์พ่อปู่ฤาษี108 ตน ส่งมาถึงคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภเงินทอง ครั้งนี้รวยจากเศรษฐีค้าที่ดินก็ได้นั่นเองนะคะ คุณเห็นสามเหรียญไหมคะนะคะ ค้าที่ดินค้าอะไรก็ตามแต่นับจากนี้ธุรกิจการงานไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งทรงคุณค่า เพราะเป็นไพ่เพิ่งมาวันนี้ค่ำคืนนี้นั่นเอง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ